หากคุณเป็นโรคเกี่ยวกับดวงตา ไม่ว่าจะเป็นตาพร่ามัว แพ้แสง แสบตา คันตา เคืองตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจก วุ้นในตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา หรือจอประสาทตาเสื่อม อาการเหล่านี้สามารถฟื้นฟูได้ด้วย ดีคอนแทค สารสกัดจากธรรมชาติซึ่งปราศจากผลข้างเคียง เห็นผลดีขึ้นอย่างชัดเจน
มีอาการเป็นต้อต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สักสิบวันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ ดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
สวรรค์อายุ แปดสิบสี่ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจก ก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินต้องคอยระวังตัวอะไรนั่นนะฟังวิทยุหกโมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ให้ลองกินดีคอนแทคดู เขาก็บอกหมายเรียกโทรศัพท์ให้ให้จดไว้ก็โทรไปถาม ลองชุดกว่าๆ ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบาย คุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็นก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อยไม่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 ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดีคอนแทคเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ครับผมกำนันใหม่กลั่นประเสริฐเป็นกำนันตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือเนื่องจากว่า วันวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะต้องออกไป ดูแลพื้นที่หมู่บ้านอะไรไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เมื่อก่อนสายตาเราก็ดีทีนี้ว่ามันอาจจะมาช่วงหลังนี้เกี่ยวกับอายุอานามเราด้วยนะแต่ว่า ผมก็ลองกินยาไปหาหมอลองกินยามาหลายหลายชนิดหลายอย่างแล้วที่ว่าเขาบอกว่ากินแล้วสายตาจะดีอะไรก็ ก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางอะไรต่างๆนะครับทีนี้ก็เลยลองซื้อมากิน เอ้ยพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองอะไรชัดเจนขึ้นเพราะว่ากลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้ แสงพระอาทิตย์นะ กลางคืนนี่ ไม่ไม่เท่าไหร่นะฉะนั้นเมื่อได้เจอ ตัวนี้แล้วเนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้มองอะไรก็ ค่อนข้างจะแจ่มใสนะก็เป็นที่ ใช้ได้แล้วว่างั้นนะของไอดีคอนแทคนี่นะครับอยากจะบอกเพื่อนเพื่อน พี่น้องนะครับที่ว่าค่อนข้างจะอายุมากหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับสายตานะสายตาท่านอาจจะฝ้าฟางเหมือนกับผมเงี้ยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ ลองทานดีคอนแทคดูนะครับว่าไว้วางใจได้ว่างั้น
ชื่อนภาพรกล่อมเกลี้ยง อาการที่เป็นแรก ๆ ก็ปวดตาค่ะ ปวดตาปวดไปถึงถึงหัวสมองเลยค่ะ แสบตา ได้โฆษณาวิทยุนะคะว่าดีคอนแทคนะ ก็สั่งมากิน พอกินแล้วก็รู้สึกจะดีขึ้นมา แรกๆก็พอกินเข้าไปก็ รู้สึกว่า ตามันจะมีขี้ตาออกมา แล้วก็ไอ้แดงๆอ่ะมันก็มาขับเป็นขี้ตาออกมาประมาณ สี่ห้า วันแรกนะ ต่อไปก็ตาก็จะใสขึ้นมาค่อยชั่วมาประมาณ สิบห้า วันก็จะใสใสแจ๋วขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าใคร ที่ว่าสายตาผ้ามัวนะคะ ขอเชิญให้มาทานดีคอนแทคนะคะ ว่าจะทำให้ดีขึ้นเยอะเลยสายตาจะจะแจ่มแจ๋วเลยค่ะ ดิฉันเห็นกับตัวเองเลยค่ะ
ชื่อป้าแย้มตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นหรือต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกสาวทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมดแต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดีคอนแทค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละสองเม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็นสองเม็ด พอชักดีขึ้นมาซองแท่งแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่พอตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดีออนคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมันเรื่องจริง
ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา